สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง DNS ของ Google นะครับ 8.8.8.8.8 นะครับ หรือ 8.8.8.4.4 คืออะไรนะครับสำหรับ Google เองเขามีในส่วนของ DNS ที่เป็น Global Public นะครับ ก็คือใครก็สามารถทำการ Set up DNS ได้สำหรับ DNS วันนี้จะขอคุยในเรื่องของ DNS ที่เป็น Public นะครับ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ DNS ขององค์กรนะครับสำหรับองค์กรเองผมมีสอนอยู่ในคอร์ส DNS อยู่แล้วขายคอร์สนิดหนึ่งแต่ถ้าใครนะครับเป็นผู้ใช้งานทั่วไป ผู้ใช้งานตามบ้านนะครับ แล้วอยากจะทราบในเรื่องของตัว DNS ว่ามันคืออะไรนะครับสำหรับตัว DNS ของ Google นะครับ เวลาเราทำการเข้าเว็บไซต์นะครับอาทิเช่นนะครับ windowssiam.com นะครับในการพิมพ์เว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เป็น mobile นะครับมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาเราพิมพ์ address นะครับในส่วนของตัว Google Chrome หรือ Microsoft Edge นะครับ เวลาเราพิมพ์เว็บไซต์อาทิเช่น windowssiam.com BBC นะครับ Facebook Instagram พวกเนี้ยนะครับ เวลาเราพิมพ์เราจะพิมพ์ชื่อถูกไหมครับ ก็คือเขาเรียกว่า domain name แต่หลังบ้านนะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ เขาจะคุยกันผ่านในส่วนของ IP address นะครับ วันนี้ขออนุญาตไม่คุยเจาะจงในเรื่องของ IP address IP address มีทั้งขา private แล้วก็ในส่วนของ public วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับ end user ก็คือผู้ใช้งานทั่วไปสำหรับใครที่เป็น IT นะครับ ขออนุญาต bypass ได้เลยนะครับ ก็คือไม่สามารถทางคุณไม่ต้องฟังก็ได้นะครับว่าผมขออนุญาตจะคุยในเรื่องของตัวที่เป็นในส่วนของ end user นะครับสำหรับตัว DNS เองนะครับ มันจะแปลงจากชื่อเป็น IP แล้วก็ไปคุย ทีนี้มันมีความสำคัญอย่างไร DNS นะครับ ก็จะบอกว่านะครับ ปัจจุบัน DNS ของ Google เองที่เป็น 8.8.8 หรือ 8.8.4 นะครับ เป็น DNS Public ก็อยากจะบอกไว้ว่านะครับสำหรับใครที่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัว Layout ให้ทุกคนได้ดูนะครับตัวปกตินะครับเวลาตัว Layout นะครับก็คอมพิวเตอร์ของเราที่บ้านสมมตินะครับ เรามีในส่วนของเน็ตนะครับอาจจะเป็นในส่วนของตัว ISP ไม่ว่าจะเป็น AIS หรือเป็น True นะครับ มันจะมีในส่วนของเราเตอร์ที่บ้านนะครับทำการปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราไม่ว่าจะเป็น LAN หรือว่า Wireless นะครับ เราจะ Connect มาที่ตัวเราเตอร์ที่บ้าน แล้วเราเตอร์ที่บ้านนะครับ มันจะวิ่งไปในส่วนของ DNS ISP ถ้าเราใช้ AIS นะครับ แปลว่าเราพิมพ์ในส่วนของตัว ตัวเว็บไซต์ที่ตัวคอมพิวเตอร์ หรือว่าตัวมือถือถ้าเราต่อ Wi-Fi ที่บ้านอาทิเช่น windowssiam.com นะครับ ตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้มันจะมาถามตัวนี้นะครับว่าเฮ้ยเราเตอร์ windowssiam.com ไปเว็บเซิร์ฟเวอร์ไปเว็บที่ไหน มันตัวเนี้ยมันก็จะตอบว่ากรณีสมมติว่าเป็นไม่เคย request มา สมมติกรณีไม่เคยเรียกนะครับ มันก็จะไปถาม DNS ของ ISP ว่าเฮ้ยนะครับ Windows สยามไปทางไหนนะครับ ตัว DNS ก็ตอบมา แล้วก็ตอบกลับมาที่ตัว Client อ่ะ อันนี้เป็นรูปแบบโดยทั่วไป แต่จริงๆนะครับ ตัวเราเตอร์เองมันก็มี cache นะครับ สมมุติว่าอีก 2 วันนะครับ ตัวมือถือเราพิมพ์ windows siam com มันก็จะมาถามตัวเนี้ยนะครับ ตัวเราเตอร์ จากนั้นตัวเราเตอร์ก็จะตอบกลับได้เลย เพราะมันมี cache address ของ ตัว ที่เป็นเว็บไซต์ของเราอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ นะครับของ การที่นะครับในเรื่องของตัว DNS นะครับ ทีนี้มันก็จะมีบอกว่าเฮ้ยกรณีถ้าเว็บไซต์ในส่วนของตัว DNS มันล่มนะครับ ทีนี้มันเกิดอะไร DNS ISP อาจจะล่มก็ได้ หรือว่าเราไม่อยากใช้ DNS ที่เป็น local DNS ของตัวนี้เราสามารถ fix นะครับ เอา 8.8.8 หรือ 8.8.4 มาเซตที่ตัวเราเตอร์ได้เลย ทีนี้เวลาเว็บไซต์ที่ทาง พูดง่ายๆ เมื่อกี้ขั้นตอนแรกก็คือมันวิ่งมาทางนี้ถูกไหมครับ เราก็วิ่งไปทางนี้ กรณีมันมีเว็บไซต์ที่เราอยากเข้านะครับ แต่ตัว DNS ของ ISP เขาบล็อกไว้นะครับ เราสามารถนะครับเปลี่ยน change DNS ให้เป็น 8.8.8 8.8.4.4 นะครับ มาที่ DNS ในส่วนของตัวที่เป็นตัวเราเตอร์ ทีนี้เวลานะครับ ISP อย่างที่ผมบอกว่าเราทำการบล็อกนะครับ สมมติว่า ISP ของตัวเน็ตอินเทอร์เน็ตของเราตัวนี้มันบล็อกนะครับทีนี้พอเราเอาค่าตรงนี้มาใส่ นะครับ DNS ของ Google จะตอบได้ทั้งหมดทุกโดเมนที่อยู่บนโลกนี้นะครับ แปลว่าเราเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วมันถามมาที่ DNS ตัวนี้ แล้วมันจะตอบเว็บไซต์ได้ทุกเว็บไซต์ ทีนี้เว็บที่เราโดน ISP บล็อกอย่างที่ผมบอก มันสามารถนะครับเข้าได้โดยที่คุณไม่ต้องทำการ VPN ก็ได้นะครับ เพราะว่า DNS มันตอบมาจากตัว 8.8.8 เพราะว่าในส่วนการวิ่งนะครับ มันไม่ได้วิ่งไปถามตัวบนนะครับ มันจะวิ่งมาถามตัวล่าง ก็จะบอกว่าสำหรับคอมพิวเตอร์เองที่อยู่ตามบ้านเราสามารถ fix DNS ให้เป็น 8.8.8 ก็คือทำการ fix ที่คอมพิวเตอร์ของเราเลยก็ได้ หรือว่าจะ fix ที่ตัวเราเตอร์นะครับสำหรับมือถือเองถ้าใครใช้นะครับในส่วนของ 4G เรานะครับ4G ถามว่า DNS เวลามันตอบมา มันก็จะตอบมาจาก DNS ที่เป็นของ 4G ของเราไม่ว่าจะเป็น AS2 อะไรต่างๆ พวกนี้ เรานะครับขา IP address เราสามารถก็ใช้ในส่วนของ DNS ของตัว ของตัว ISP ไปแต่ DNS นะครับ ก็จะบอกว่าให้ fix ที่ตัวมือถือ มือถือเราสามารถ fix DNS ได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็น fix เป็น 8.8.8.8 นะครับ เพื่อเวลาเข้ามือถือ 4G คุณไปอยู่ตามที่ไหนก็ได้บนโลกนี้นะครับ คุณก็สามารถ solve DNS Domain Name Server ได้ เพราะว่า Google เองนะครับ เรื่อง Service DNS จะไม่นะครับ ไม่ล่มเลยดีกว่า เพราะว่าเขามี 2 เบอร์ด้วยนะครับ2เซิร์ฟเวอร์และ2 infra เขาค่อนข้างใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แนะนำนะครับสำหรับใครที่อยู่ตามบ้านไม่แนะนำให้ใช้ DNS ของ ISP แนะนำให้ใช้ DNS ที่เป็นของตัว Google นะครับสำหรับใครที่อยากจะเซตที่มือถือเราก็สามารถเซต ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากเซตที่คอมพิวเตอร์เราก็เซตได้เหมือนกัน วิธีการเซตนั้นก็ไม่ยากเลย ปกติเวลามี IP นะครับ มันจะมี IP address กับในเรื่องของ DNS เราก็ไปเซตในส่วนของ Domain Name Server แล้วก็สำหรับใครที่ นะครับ จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวบางที่อาจจะมองว่าเฮ้ยถ้ากรณีเราอาจจะโดน DNS exploit นะครับ ในกรณีถ้าอยู่ตามบ้านแล้วกลัวในเรื่องของเรื่องของเข้าเว็บไซต์ไม่ถูกต้องหรือการจะกลัวโดนโจรกรรมต่างๆ เราก็สามารถเซตตรงนี้ได้ เพราะว่า DNS นะครับ มันจะตอบกลับมาในเรื่องของตัว Domain Name Server DNS นะครับ ก็สำหรับ DNS จริงๆ พอร์ตปัจจุบันนะครับ มันมีเรื่องของ UDP ก็คือมีการ request มา อันนี้อาจจะ IT นิดนึง แล้วก็ไปเรียกเว็บไซต์เลย แต่ในกรณีเองนะครับ ปัจจุบันเอง Google เองเขามีในเรื่องของ การปัจจุบันในเรื่องของ DNS ส่วนมากจะใช้พอร์ต 53 แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ TCP นะครับ Google เองเขามีในเรื่องของ Three-way Handshake ที่เป็นพอร์ต 8 853 อันนี้จะเกี่ยวกับ IT นิดนึงอาจจะต้องไม่ต้องใส่ใจก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าการจริงๆ การเข้าเว็บไซต์นะครับ พยายามเข้าเว็บไซต์ที่ ไม่ค่อยเสี่ยงละกันเว็บใต้ดินหรืออะไร หรือว่าเว็บพนันก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับสำหรับตัว Domain Name Server การเข้าเรียกเว็บไซต์ในเรื่องของตัว DNS นะครับ ก็จะบอกมา ก็คอนเซปต์นะครับในการเซตนะครับในเรื่องของ DNS นะครับ 8.8.8 8.8.4 นะครับสำหรับตัว DNS ในไทยเองบางครั้งเราอาจจะเกิดว่าเฮ้ยโซเว็บไซต์ไม่ได้ก็อย่างที่ผมบอกก็แนะนำให้change มาในส่วนของ DNS ของ Google นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการง่ายๆสำหรับการทำในเรื่องของ DNS นะครับสำหรับใครที่เป็น IT ตามแต่ละองค์กรนะครับอันนี้ขออนุญาตไม่สอนเพราะว่าเป็นเรื่องของการทำ internal DNS นะครับหรือว่าจะการทำ forward zone ของ DNS ในการถามตัวในก่อนถามไม่ได้ก็ไป forward ถามตัวนอกนะครับ แต่ปกติเวลานะครับทางแอดมินของ IT เองส่วนมากเขาก็จะ forward ไปที่ ISP ก่อนแล้วก็จะมีขาหนึ่ง forward ไปที่ DNS ของ Google นะครับ ก็จะบอกว่าเฮ้ยใครที่เข้าเว็บไซต์เมืองนอกบ่อยๆ และไม่ต้องการถูกบล็อกนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยงั้นคุณก็มาใช้ DNS ของ Google นะครับ เพราะว่า service ของ Google เองก็เป็น service ที่เป็นฟรีนะครับ free service เขามีเขียนเอาไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ก็ทีนี้สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่การใช้เว็บไซต์นะครับ แล้วก็การลงแอนตี้ไวรัสที่เครื่อง ถ้าใครใช้ Windows 11 นะครับ มันก็จะมีตัว Microsoft Endpoint เข้ามาอยู่แล้วก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่า สู่กันฟังนะครับสำหรับตัว DNS ของ Google นะครับที่เอามาใช้ตาม Home Use นะครับตามบ้านหรือว่าเราจะใช้ส่วนตัวก็ลองปรับกันดูจริงๆ ถ้าใครอยากจะลองเซตนะครับในส่วนของตัว Client เองจริงๆ ลอง search ในวิธีการเซต IP address นะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเราเตอร์นะครับแต่ละที่บ้านมันจะเซตไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเราเข้าเมนูต่างๆ มันจะไม่เหมือนกันแต่คอนเซปต์ก็คือมาเซตในส่วนของ DNS นะครับแล้วก็ forward ไปของตัว Google นะครับทีนี้การเข้าเว็บไซต์นะครับ มันก็จะไวขึ้นด้วยเอาจริงๆนะสำหรับเท่าที่ลองดูแต่จริงๆ ต่างกันไม่มากมันต่างกันหลักเป็นหลักในส่วนของ millisec นะครับก็อยากให้ทุกท่านเข้าใจคอนเซปต์ในเรื่องของตัว DNS ของ Google นะครับที่เป็น 2 เบอร์ตัวนี้นะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ